พี่ว่าเวลาถ้าเราไม่ได้ใช้อ่ะ
ครับ
เขาไม่ค่อยกินเขากินอาหารไม่ค่อยเก่ง
อ๋อ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราใช้ Dmolt Plus เนี่ยเขากินเก่ง
ครับ
เราให้ตอนไหนเขาก็กิน
อืม
3 เดือน 11 วันน่ะ หมูได้132 โล
โอ้
ค่ะบางตัวก็120แต่คือเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ครับ
เฉลี่ยแล้วก็คือเหมือนกับว่า11ตัวเนี่ยมันอยู่ที่100ขึ้นนะคะ100 โลขึ้น
ก็ถือว่าเป็นความประทับใจนะครับ
ถ้า ค่ะ มันย่นเวลาด้วยมันย่นเวลาด้วย ค่ะ ชื่อจิ๋วนะคะอยู่บ้านตรวจสุรินทร์ค่ะ เห็นในเพจเห็นเขาใช้กันเยอะ
อืมครับ
ตอนแรกๆก็สั่งมาประมาณ2 ถุงเนาะ
ครับ
แล้วมันเห็นความเปลี่ยนแปลงของหมู ก็เลยเริ่มสั่งเป็น10 ถุง
โอ้
พอเป็น10 ถุงปั๊บ มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ครับ
ทีนี้ด้วยหมูเรา บางครั้งอะลูกเราขายไม่ได้เราขุนเองอะมันเยอะเพราะเราจะใช้เฉพาะหมูขุน
ครับ อืม
ก็เลยว่าถ้าสั่งเยอะมันก็จะถูกก็เลยมาตอนหลังๆก็เลยแบบ2 ลัง2 ลัง กินเก่งลองเอาอาหารไว้ทั้งคืนเช้ามาเอาไว้เยอะๆทั้งคืนเช้ามาก็กินหมด
หมดเลยครับ
กินหมดเลยเหมือนขยันกิน
จากเดิมแต่ก่อนที่ไม่เคยใช้ก็คือ อาหารจะเหลืออยู่
ใช่จะเหลือพอเวลาเขาอิ่มเขาก็จะหยุด
ที่ ครับผม
อันนี้เขาจะกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆเนื้อแน่นแล้วผิวเขาสวย
ครับผม
สีชมพู
ดูอมชมพูมากเลยนะครับ ครับผมระยะเวลาของการ เลี้ยงกับน้ำหนักที่คาดว่าจะได้รับเป็นยังไงบ้างครับ
หมู3 เดือนบางตัวแตะ100 โล
โอ้
100 โล120
ครับ
120ถ้า3เราเลี้ยงเต็มที่คือ3 เดือนกับ15 วันก็คือ100 โลขึ้นทุกตัว
ที่ฟาร์มนะตอนนี้เนี่ยอายุกี่เดือนครับตอนนี้
ค่ะอันนี้2 เดือน15 วันค่ะ
2 เดือน15วัน
แต่ก็คิดว่าน่าจะ70-80 โลแล้วแหละ
ครับผม
ประทับใจค่ะประทับใจเพราะว่าตั้งแต่ใช้ Dmolt Plus มาเนี่ยคือมัน ประหยัดอาหาร
อืม
สมมติมันเลี้ยงไป4 เดือนเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงไป4 เดือนเนี่ยสมมตินะเลี้ยงไป4 เดือนเนี่ยเราต้องเปิดอีกถุงหนึ่งสมมติว่าเปิดอีกถุงหนึ่งต่อตัวใช่ไหมคะต่อตัวเนี่ย
ครับผม
ถุงหนึ่งมันก็500 กว่าบาทแต่ถ้าเป็น Dmolt Plus เนี่ยมันแค่200 กว่าบาทถ้าพูดถึงในราคาส่งเนาะแต่ถ้าราคาที่เราสั่งมาเยอะๆมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว
ครับ นะ
ค่ะเชิญชวนเกษตรกร หันมาใช้เปิดใจมาใช้ Dmolt Plus รับรองหมูกินเก่งเนื้อแน่นโตเร็ว3 เดือนได้100 โลรับประกันเยี่ยม